มุมนี้ก็จะเป็นปลากระตูนครับผม อืม ปลาปลาหายากครับผม เมนูปลา เอ็งลองสแกน คิว อาร์ code ดิ เฮ้ยมีสแกน คิว อาร์ code ให้ด้วย เอ็งเข้าไลน์สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ดิ เข้าไลน์สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ เฮ้ยปลา เอ้ยเข้าไปทำอะไรลูก ปับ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  อย่างกันในหนัง อย่างหลุดมาในหนังแน่ ธรรมชาติของเรา